กลับมาสู่เกมการแข่งขันครับ
ครับ เอาครับโอกาสทาง นครราชสีมาครับวันชัย ไว้กับณัฐพงษ์เกษาพันธ์ครับเสิร์ฟมาดีแล้วก็กรุงเทพมหานคร ต่อครับ โอ้โหครับ โอ้สุชาดาสงก็ดียังทำได้ดีตลอดครับสำหรับกรุงเทพ เอ็มพอยต์ครับ โอกาสทาง
ผลการแข่งขันยกที่ห้านครราชสีมาด้วยคะแนน สิบห้าต่อสิบสอง เชิญผลการแข่งขัน
ผู้ผาเมือง
น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ สี่สิบเก้า กิโลกรัม เปิดมาดีครับแล้วก็กาฬสินธุ์ลูกนี้หยอดนิ่งๆเรียบร้อย เป็นการทำแต้มของ อาริยาเสิร์ฟให้กับทีมกาฬสินธุ์เสิร์ฟมาดีขอนแก่นตั้งขึ้นมาแล้วก็ลูกนี้สู้กลางอากาศบอลอยู่แดนขอนแก่นขอนแก่นตีกลับมาแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อย ขอนแก่นขึ้นแทนไปเป็นยี่สิบต่อ เสิร์ฟมา